สวัสดีครับวันนี้มาขายของอีกแล้วนะครับ เห็นบ่นี่ครับนักเรียนมาขายของได้นี่ครับ เนี่ยเด็กชายชนีสอนเด็กเสมนนะครับอายุสามขวบยัง สามเดือนครับ มาช่วยแม่ขายของนะครับ พอเด็กค่านุ่ม ค่าขนม ก็ดีนะครับมาทับทุกคนน้ำพริกปลาแซ่บที่ลีนะครับปลาก็ได้ตัวนะครับ นี่ครับคุณเชียง นี่พริกปลาทูแมงดาครับ นี่ปลาหมึกแข็งนะครับ นี่ เออ ปลาขาดที่ลง
<laughs>
อันนี้ปลาหนึ่ง
อะไรครับ ปลาหมึกแห้งเหมือนกันไหนมึง
ปลาหมึกแข็ง
หันหน้ามาสิลูก
ปลาหมึกแข็งนะครับนี่ ปลาหวานก็มีนะครับนี่ ปลาหวานก็มีครับ อันนี้ปลาหวานเป็นงานะครับ อันนี้ปลาหมึกแห้งนะครับ อันอันนี้ปลาหมึกแห้งแบบพานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียงนะครับนี่ กุนเชียงเก้าสิบบาท ปลาหมึกเจ็ดสิบเก้าบาทปลาหวานเจ็ดสิบเก้าบาทปลาล่าหกสิบเก้าบาท ปลาทูแมงดาหกสิบเก้าบาท มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ อ่ะ สนใจทักมากันได้เลยนะครับ แต่ว่าพ่อค้าพ่อขายนะครับ ขายก็น้ำพริกกับพวกปลาหมึกนะครับ ขายถูกถูกครับ แปด ห้า
หืม
เลขนี่เลข
เลขอะไร
เลขน้ำพริก โอ้ยวัดชี
หืม
วัดชี
อะไรนะ
วัดชี
ขายของอยู่ปวดขี้บ่ได้
โถ่เอ้ย
โถเอ้ยอิหยัง
ปวดฉี่บ่ให้คนไปฉี่
อิหยังนะ
ปวดฉี่คนบ่ให้ ปวดฉี่บ่ให้ไปฉี่
ไผบ่ให้
จักเกี่ยง
ไผ
แม่น่ะ โอ้ยปวดฉี่แต่แกงๆคน เออ มาครับกลับมาแล้วครับ ไปตัวกันนะครับ บ้ามือกุนเชียงปะบางงา แซ่บทุกอย่าง น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูเมืองลาเป็นตาแช่เป็นตาแช่ ช่วยอุดหนุนเลี้ยงหน่อยนักเรียนนะครับ
ใส่นักเรียน
นี่ นี่
ได้โชว์โตเนี่ยนักเรียนน่ะ ว่าหล่อขนาดไหน หึ
นี่ครับปลาใช้ชุดนักเรียนมาขายของ ช่วยอุดหนุนนะครับทุกคน
<laughs> น้ำพริกสีลม กราบขนาดนั้นเลยเหรอลูกฮะ พอแล้ว
กับขนาดแม่และแม่เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนที่บ่อุดหนุนบ่ลา เฮ้ยบ่ลาเมื่อยปากแล้วนะแม่ ขายของเสร็จจะได้เพื่อของเงินหน่อยต่อนะครับ เอ้ยเมื่อยแล้ว แค่นี้นะครับเวลามาขายของแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ